ต้องดูกันยาวๆ ปลูกทุเรียน
ปีนี้เราได้น้อย
ค่ะ
เราก็อย่าโทษตัวเองกัน
ค่ะ
ครับ
เราอย่าโทษตัวเองกัน
ค่ะ
เราต้องนึกย้อนหลังว่าปีที่แล้วเราเอาเขาเท่าไหร่
อืม เนาะ
แล้วเราให้เขาเท่าไหร่
<chuckles>
ถ้าหากว่ามันน้อยต่อเนื่องกันทุกปีอ่ะ เราก็ต้องกลับมาสำรวจตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราคงให้เขากินไม่พอ
อือฮึ
เราก็ต้องหาคำตอบให้เจอว่า สามเดือนหกเดือน ชาวสวนที่ดีอาจารย์ เราต้องนึกทวนย้อนกลับ สามเดือนเราทำอะไร หรือเราไม่ได้จัดการอะไร เราผิดพลาดอะไรเนี่ย เราต้องวิเคราะห์ย้อนหลังรู้ เพราะนั่นคือบรรทัดฐานในการวางแผนในปีต่อไป หากเราวิเคราะห์สามเดือนไม่ได้หกเดือนไม่ได้ เราก็วิเคราะห์ล่วงหน้าสามเดือนไม่ได้หกเดือนไม่ได้
อืม
เราทำวันนี้เราใส่วันนี้อีกสามเดือนเราจะเห็นอะไร อีกหกเดือนเราจะเห็นอะไร ณ วันนี้เราเห็นแค่ผลอ่อนเล็กๆ แต่พ่อบอกว่านี่คือการฟื้นฟูสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยว
อื
อะ
ม
ยังไม่ทันได้ตัดลูกขายเลย
ยังไม่ได้
นี่มาพูดฟื้นฟูสภาพต้นหลังการ
ฟื้นฟูเลยเหรอ
ต้นไม้นะ ไม่ใช่มาม่าก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาม่าก๋วยเตี๋ยวรู้ว่าจืดพริกจืดน้ำส้ม เรารู้ได้ทันทีเติมปั๊บคนคนคนชิมเออกำลังดีแต่ต้นไม้นี่สามเดือนนะหกเดือนนะ
ค่ะอา อืม
หนึ่งปีนะ
ค่ะ
สามเดือนวันนี้บวกอีกหกเดือนนะ
ค่ะ
บอกอีกหนึ่งปี
เนาะ เพราะฉะนั้นบางทีมันต้องเตรียมมาก่อน
ต้องเตรียมก่อนอืม
ค่ะ เตรียมก่อน
ที่ผ่านมาเจอหนาว วันนี้เจออะไร และจะแก้ยังไง
อืม ค่ะ
แล้วลูกจะเป็นไง
อืม
ชาวสวนต้องรู้ตรงนี้สำคัญ
ค่ะ
สำคัญสำคัญ อันดับแรกคือประเมินความพร้อมของดินเราน้ำเรา อันดับสองคือรู้ล่วงหน้ารู้รู้ข้างหลัง มากกว่ารู้ยี่ห้อปุ๋ย รู้ยี่ห้อยา <laughs> ยี่ห้อปุ๋ยยี่ห้อยาบางทีปุ๋ยต่างกระสอบเนื้อในมาจากแหล่งเดียวกัน
อืม
ร้านนี้หรูหน่อยแบรนด์ร้านนี้มากหน่อยก็บวกไปอีกร้อยบาทห้าสิบบาท แต่ร้านนี้แลโกโลโกโซหน่อย
อะฮะ
ก็ถูกกันสิบบาทร้อยบาท
ค่ะ อืม แต่เนื้อในก็ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
เดี๋ยวลองเดินไปดูแปลงเหล็กกันหน่อยไหมฝั่งนู้น
เออได้ค่ะ ได้
แปลงเหล็กเอ่อสี่ปีก็สามปีครึ่งอาจารย์
เดี๋ยวนี้ชาวสวนเมืองจันทร์หันมาซื้อหน้าดินใส่ทุเรียนแล้วนะ
ครับ
ค่ะพ่อ
ผมเห็นผลชัดเจนนะว่ามันดีกว่านะ
ชัดเจน
คือมันต้องมีพื้นที่ดีก่อนถึงจะได้ต้นที่ดี
อืม ต้องหน้าดินแถวเขาพลอยแหวนไหม
โอ้ซื้อไม่ไหวอาจารย์แพงมาก
แพงมากเลยอะ
แพงมากซื้อไม่ไหวซื้อไม่ไหวแพงมาก
ค่ะ
เฉพาะค่าดินอย่างเดียวเที่ยวก็เป็นพันแล้วบวกค่ารถอีกตกมาถึงนี่เที่ยวละสองพัน
ค่ะ
ถ้าหากมันไม่หนาวจัดอย่างที่ผ่านมานะใบทุเรียนผมต้องเขียวกว่านี้นี่เมื่อสักห้าวันที่แล้วซีดกว่านี้อีกนะ
อื
นี่ให้อาหารทางใบไปไปสองรอบ
ม ค่ะ
ให้ amino acid กับแมกนีเซียม
พอพอเจอหนาวปุ๊บนี่พอต้องแก่เลยแก่เกมเลยโดยการให้อาหารทางใบอะมิโนน้ำตาลทางด่วนกับแมกนีเซียม
มันต้องให้ทางใบด้วยนะพ่อเนาะ มันถึงจะทัน
ที่นี่จะไม่เคยใช้คาร์โบไฮเดรตอะเพราะทุเรียนถ้าใช้คาร์โบไฮเดรตยิ่งหน้าแล้งแล้วเพลี้ยแป้งดุมาก
อื
ดุมากถ้าเป็นอะมิโนยังพอ
ค่ะ
สองแปลงนี่แปลงทางด้านซ้ายมือสี่ปี
อันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยสี่ปีกว่าๆแล้วแต่อันเนี้ยยังไม่เต็มสี่ปีดี
ครับ
ค่ะ
แพ้กันราวๆห้าเดือน
อืม
ครับแต่ปีนี้พอสี่ปีปุ๊บนี่เห็น เมื่อกี้มาดูก็พอครั้งหนึ่งพอว่าบางต้นมีนอกแล้วเหมือนกันนะ
มีมีเนี่ยลองดูดิอาจารย์กิ่งสองกิ่งสามกิ่งมันมี
เดี๋ยวลองเดินดู แต่พอเขาบอกว่าปีนี้ยังไม่ตั้งใจจะเอาลูก
เออ กำลังเติมดิน
นี่ พอเขาใส่ปุ๋ยคอกใช่ไหมพอที่ดำๆเนี่ยปุ๋ยคอกก็ขี้แกบดำ
ขี้วัว
แกบดำก็คือว่าเขามิกรวมกันเดี๋ยวนี้พ่อค้าเขามิกรวมกันเที่ยวละแปดพันโกได้ประมาณสองร้อยสามสิบกระสอบ
ครับ
เที่ยวละ แปดพัน ที่พ่อว่านี้มันรถ
หกล้อกลางอ่ะหกล้อกลางอ่ะ
สิบล้อหกล้อเหรอคะ อ๋อ
นี่ครับนี
อู้ นี่ไงคะ
่ เป็นไงคราวที่แล้วที่เรามาดูกันแปลงนี่เราก็คุยถึงเรื่องใบ แล้วก็เรื่องพอเขาบอกว่า
นี่นี่จานรุ่นหลังกำลังตามนิดกำลังเป็นไข่ปลาอยู่
ครับ พอแต่ผมสังเกตว่าก่อนที่พอจะเอาดอกเนี่ยพอมีการตัดแต่งแขนงข้างในไปใช่ปะ
เก็บเก็บเก็บ
ผมเห็นมีพอเก็บทุกต้นเลยนะ
เก็บเก็บเก็บใช่
ทำงานตัวนี้เก็บทุกต้น
ใช่ใช่เก็บ
อืม
นี่ถ้าดูที่ต้นนะมีการเก็บ
อืม
เก็บเนี่ยเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมมันเรื่องไงครับพอ
เนี่ยเนี่ยใช่เก็บพอมีความเชื่อลึกๆนะผิดหรือถูกไม่รู้ว่าการเก็บแขนงเนี่ยตัดเพื่อ เหมือนกับการกระตุ้นได้อะ
ค่ะ เพราะว่าถ้ามีแขนงมันก็เลี้ยงแขนงอะ
มันเลี้ยงแขนงอ่ะมันเหมือนท่อแตก
ค่ะใช่
ครับ
มันเหมือนท่อแตกที่น้ำเดินมาอาหารสะสมเดินมามันก็ไอ้พวกนี้มันมันอาจจะดึงดูดสารอาหารที่เป็นพลังงานในกลุ่มสร้างตาดอกอ่ะ
ทุกต้นเลยพอเก็บเก็บเหมือนตัดผมอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
ตัดละเอียดเลย
เนี่ยตอนนี้วางแผนไว้แล้วลึกๆก็คือถ้าหลังจากหลังจากการตัดลูกหมดอ่ะ
อืม อืม
พอจะลดกิ่งประธานลงอีกเยอะเลย
อืม
แล้วไม่ใช่เล็กไหนตัดนั่นด้วยนะอาจารย์
ค่ะ
ใหญ่ไหนเอาออกนั่น ใหญ่ไหนออกนั่นเพราะว่าถ้าเอาใหญ่ไว้นะอาจารย์พอกลัวต้นโตเร็วเกิน
อ๋อ
แล้วทุเรียนกิ่งใหญ่ออกดอกยากกว่าทุเรียนกิ่งเล็ก
อา ใช่พ่อ
เนี่ยพอต้องการตัดให้มันเป็นแบบให้มีแสงส่องเข้ามาแบบเนี้ยอาจารย์
อา
ให้โหวให้มีช่องโหว่
ค่ะให้มีช่องโหว่
เพราะเท่าที่ดูตอนนี้ในภาพรวมแล้วช่องโหว่มันน้อย ถามว่าอ่ะแล้วทำไมปีที่แล้วพ่อไม่ตัดแบบนั้น
ค่ะ
ถ้าตัดแบบนั้นมันโตเร็ว
ยิ่งตัดยิ่งโต
ยิ่งตัดยิ่งโต เคยมีประสบการณ์แล้วยิ่งตัดยิ่งโต ปีนี้จะยกตัวอย่างเดี๋ยวพ่อจะทำตัวอย่างให้ดูว่าถ้าหลังจากตัดลูกเสร็จแล้ว
พ่อจะเอากิ่งไหนออกใช่ไหมคะ
กิ่งเนี้ยกิ่งเนี้ย
พ่อจะเอาออก
พ่อว่าเอาออก
อา
อ่ากิ่งเนี้ยออกกิ่งหนึ่ง
กิ่งเล็กข้างบนเอาไว้
อ่าอาจจะเป็นกิ่งนี้กิ่งหนึ่งแต่จะจะไม่ตัดทีเดียว
อืม
พอดีถ้าตัดทีเดียวพอดีมันอาจจะมีผลกระทบต่อการออกดอกปีหน้า
อืม
ต้องสมมติว่า กิ่งมีทั้งหมดที่จะต้องตัดออกมีเก้ากิ่งพอจะทยอยตัดต้นละสามกิ่งสามกิ่งแล้วอาจจะมีการเล็มปลายเคยบอกไปทีแล้วเดี๋ยววันนี้ย้ำอีก
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการเล็มปลายอย่างอย่างกิ่งนี้เด่นเด่น พอเรียกกิ่งออฟไซด์ เนี่ย
น้ำหนัก
อ่ะพอจะตัดแค่นี้ ออกสักต้นหนึ่งประมาณสักเด่นเด่นก็ประมาณสักไม่เกินเจ็ดแปดกิ่งพอเล็มปลาย
ค่ะ
เหมือนคนซอยผมอะ ถ้าตัดทีเดียวหมดมันก็ อาจจะกระทบต่อการออกดอกปีหน้า
อืม
และเดี๋ยวปีต่อไปถัดไปไอ้กิ่งที่ไอ้สามกิ่ง ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตัดอีกทยอยตัดอย่างเงี้ย
ทยอยตัด
จากสิบปีทุเรียนภูมิเกือบชนกันเราก็ยังจะยืดไปได้อีกสามปีห้าปี
มันก็จะโตช้ากว่าเนาะพ่อเนาะ
โตช้ากว่า
พอยิ่งตัดก็จะยิ่งแตกยิ่งโต
ถูก
ยิ่งอวบยิ่งอ่อนแอ
ไอ้
อันนี้ในปีนี้ถ้ามันติดลูกยิ่งพอจะไว้สักต้นนึงกี่ลูก
ก็ไม่เกินสิบลูก
ครับ
สิบสองลูก
อันนี้นี่จากน้ำการออกดอกพอมีใช้สารแพคโคไหม
ไม่ได้ใช้
อันนี้ธรรมชาติ
ใช้สิบใช้สิบสามศูนย์บวกสลายในการกระตุ้นการแตกตา
แล้วพอมันหนาวแล้วพอว่าพอมันหนาวแล้วพอหนาวหายอุ่นเริ่มมานี่
กระทุ้งน้ำพอเพิ่มน้ำอีกจากครึ่งชั่วโมงพอให้เป็นสี่สิบ
ตา
กระทุ้งน้ำมันให้ตามันเดินยิ่งหนาวยิ่งอดน้ำยิ่งไม่ออก
ครับ ภูมินี่เท่ากันเกือบทุกต้นเลยนะ
สวยค่ะสวย
เรียกว่าทำสวนประณีตเลย
แต่สิ่งที่มันยังแตกต่างกับดินที่อื่นๆคือความเข้มของใบจาน
ครับ
เนี่ยที่พ่อใส่แกบกาขี้วัวเนี่ย ก็คือ พอใช้แม็กอย่างเดียวมันไม่เข้มจริง พอเลยต้องเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปอีก เนี่ยใส่หน้าดินไปแล้วแล้วเพิ่มอินทรีย์วัตถุอีก
พ่อบอกว่าพ่อเจแม็กก็คือทางใบ
ทั้งใบ ทางดินพ่อก็ใช้มันก็ยังไม่ไม่ไม่เข้ม
มันน่าจะมากกว่านี้ใช่ไหมคะถ้าดินถ้าโครงสร้างของดินมันดี
จาน พอรู้จุดแล้วว่าทำไมพ่อถึงทำทุเรียนเข้มไม่ได้รอบต้น สิ่งที่ไม่เข้มรอบต้นเพราะว่าพ่อใช้แอร์บัสแล้วพ่อเดินพ่อเดินซีกไหนซีกนั้นอย่างเดียว
อ๋อ
เช่นว่าพ่อเคยเดินขึ้นขึ้นขึ้นแล้วลงมันก็
ก็ไปแค่แนวนี้
จานดูอะไร จานดู
เห็นชัดเจนเลยพ่อ
อันเนี้ยเขียว
อ่านี่เหลือง
เพราะแอร์บัสพอวิ่งด้านนี้
ค่ะ
ต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวงวดหน้าพอจะเดินอย่างนี้ พอจะเดินเดินกากบาทแล้ว งวดนี้เดินอย่างนี้งวดหน้าเดินอย่างนี้
สลับกันเนาะ
สลับ
อืมเห็นชัดเลยค่ะ
มันโดนไม่จริงไงมันโดนไม่จริงไม่เหมือนพ่นมืออ่าเนี่ยตัวนู้นก็ชัด
อ่าต้นนู้นก็ชัดเนาะพ่อเนาะ
อาหารทางใบแปรเพื่อผิดใช้เนี่ยก็ถือว่ามีประสิทธิภาพถือว่ามีประสิทธิภาพเพียงแต่ว่าการพ่นของพ่อยังไม่ทั่วถึง
อืมเห็นชัดเลยค่ะเห็นชัดเลยต้นนี้ยิ่งเห็นชัดเนาะพ่อเนาะ
มันทุกต้นเนี่ยอาจารย์อาจารย์ลองดูเถอะมันทุกต้นเนี่ยมันเหมือนผมคนเอเชียกับผมคนฝรั่งอ่ะ
<laughs>
มันเป็นฝรั่งซีกหนึ่งมันเป็นเอเชียซีกอ่ะเนี่ย
จริงค่ะจริงจริง
คนละสีกันเลยนะ
<laughs> คนละสีกันเลยค่ะ
แล้วมีผลต่อการออกดอกไหมเดี๋ยวขอเข้าไปดูใน
เอามีสิ
ครับ
มันต้องมีอยู่แล้วอะ
งั้นต้องมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอเข้าไปดูต้นนี้ก็มีดอกให้เชยชมเหมือนกัน อาจารย์ครับเรามาดูตำแหน่งการออกดอกกันดีกว่าว่าฝั่งไหนออกดอกดีกว่า
ก็บักทางเขียวนี่
นี่ดูเห็นชัดเจนเลยครับอาจารย์
อ่าเนี่ยใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิ
โอ้
เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะ
เนาะเนาะจริงๆพ่อจริงๆ
อ่า อ่า
ดีดู ฟังนี่เลยดู นี่ครับ
นี่เห็นชัดเจนเลยค่ะ
เห็นว่าด้านที่ได้อะมิโนกับแมกนีเซียม
ด่านเนี้ย ด่านที่เนี้ยกับที่ตรงข้ามเนี่ย ไม่ได้เลยจะได้ซ้ายกับขวาเนี่ยขวามีกิ่งเดียวเนี่ยมันเหมือนกับหวีผมไม่ทั่วหัวนะ
ค่ะ อืม
ตรงรอยแสกไม่โดนน้ำยาย้อมผมอะนะรอยแสกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ดูดูตำแหน่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งนี่โอ้โห
อ่า นี่ชัดเลยนี่
ครับ เห็นชัดเลยว่าด้านที่ฉีดสารถึงเนี่ยออกดอก มากกว่าเลยอ่ะ
ถูก
อืมโน่นเนาะเป็นสรีรวิทยาด้วยเนี่ย อธิบายได้
ได้อีกหนึ่งอย่างนะ
เดี๋ยวลองเดินไปดูตัวนี้ตัวนึง
ไหนฮะ
เพราะฉะนั้นการพ่นอาหารทางใบต้องหนาสรุปว่า ต้องหนา
ต้องโอ้โอ้อันนี้ยิ่งเห็นยิ่งเห็นชัดค่ะ
ต้องหนา เอ่อต้องหนา
ต้องหนาและทั่วถึง นี่ดูค่ะดู นี่ดู <laughs> นี่ฝั่งที่โดนสาร
พอก็ผึงเกตนะเนี่ยจ้ะ
ใช่ไหมคะ
พอก็ผึงเกตนะเนี่ย
อืม ฝั่งที่ได้ได้รับสาร
เนี่ยสามรุ่นเลยเนี่ยจ้ะ
เนอะเนาะ
อ่า
สามรุ่นเลย
เออ
ครับ
เขาต้องเอาไว้รุ่นเดียวเพราะทะเลาะกัน
ค่ะ
กิ่งละรุ่นนะแต่ทะเลาะกัน
นี่อย่างนี้พ่อจะเอาไว้รุ่นไหนคะ
พอก็จะเอารุ่นมากไว้
อืม
รุ่นมากก็คือรุ่นหลัง
ก็เนาะรุ่นเล็กรุ่นน้องนี่เนาะ โอ้ มันก็เห็นชัดเลยเนาะ
นี่พอก็เพิ่งรู้พร้อมกับอาจารย์นะว่าสี่ครั้งที่โดนอาหารทางใบใบเข้มเนี่ย ดอกมาดีกว่า
เราแค่ตั้งสมมุติฐานไว้พ่อ ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆได้สารได้อาหารน่ะนะพ่อโอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
อาจารย์ลำแพง นี่ อาจารย์ขับไปดูในต้นดิ
ก็มาเหมือนกัน
อันนี้มา
ใช่ค่ะมาเหมือนกัน
กิ่งนี้มาเนี่ยแต่อาจารย์สังเกตนะด้านทิศ ซ้ายมือเราเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยออกหนาแน่นกว่าฝั่งนี้
อืมฝั่งฝั่งฝั่ง
ฝั่งซ้ายออกหนาแน่นฝั่งนี้
ฝั่งนี้คือฝั่งตะวันตกนะพ่อเนาะ
ฝั่งตะวันตกหนาแน่นกว่า
เออตะวันตก
หนาแน่นกว่า
ก็คือตั้งผลสารทั้งได้รับแสง
อือฮึ
ในเวลาที่ยาวนานกว่า
ความเข้มแสงในช่วงบ่ายเนี่ย
เปลี่ยนส่วนไหม บายครับ
ดีกว่าช่วงเช้า
ดีกว่าช่วงเช้า
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะช่วงเช้ายังคาบเกี่ยวกับอากาศกลางคืน
ค่ะใช่พ่อกว่าจะอุณหภูมิกว่าจะ
ครับ
กว่าจะอุ่น
ได้เนาะเออกว่าจะอุ่นค่ะ
กว่าจะอุ่น
กว่าจะอุ่นกว่าความชื้นจะได้เนาะ อืม
จึงได้ข้อมูลอย่างว่า ทุเรียนที่ มีช่องแสงมีช่องอากาศสรุปว่าต้องปลูกให้ห่าง
ค่ะ ต้องปลูกให้ห่าง
ถ้าต้องปลูกให้ห่าง
ให้ได้รับแสง
ให้รับแสงเพราะนั้น ถามว่าณวันนี้ถ้าใครจะปลูกทุเรียนนะ สิบสอง คูณสิบสอง
ครับ พอของพ่อเนี่ยที่นี่กาคุณกาหนึ่งจักมันเป็นร้อนเดิม
อันนี้ที
อืม
อันนี้เป็นร่องเดิม
แล้วก็ ที่สนามชัยกาคุณแปดหนึ่งจักมันปลูกในมะละกอ
ในมะกอ
อ
ครับ
ไม่ได้คิดปลูกทุเรียนเป็นมะกอด้วยซ้ำไป
ืม
ครับ
ค่ะค่ะ
ที่จริงที่แปลงนั้นนะต้องการซื้อไว้เก็งกำไรนะ
<laughs> โอ้อ๋อ
ปรากฏว่าถ้าเกิดเอาประสบการณ์พอจริงพอว่าสิบสองคูณสิบสอง
สิบสองคูณสิบสอง
อืม
บริหารจัดการแสงง่าย
เออห่างห่าง
และที่บอกว่าจะตัดข้างตัดไหลอันนั้นน่ะก็รู้แล้วก็เริ่มเริ่มจะรู้ตัวแล้วจะหาทางแก้โดยการตัดข้าง
ครับ
อืม
แต่ไม่กล้าตัดรุนแรงมากเหมือนกับ ที่อื่น
ค่ะค่ะ
ตัดรุนแรงเหมือนที่อื่นมันผลผลิตมันเว้นวรรคมันกระทบกระเทือนเยอะ
ค่ะค่ะมันต้องจัดการเยอะอะเนาะพ่อเนาะ
เยอะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างปีนี้ก็แอบตัดก็มีเนี่ยเห็นไหมอาจารย์
อืม
แอบตัด
อ๋อใช่ใช่เห็นแล้วเห็นปลายมันแล้วค่ะ
ทำไมแอบตัดเพราะ
อันนี้ก็ตัด
นู่นนะเห็นออฟไซด์ไปแล้วนี่เห็นร่องรอยแล้วมันแตกใหม่แล้ว
เนี่ย
เป็นแค่คำว่าแอบตัดครับเนี่ย
กิ่งนี้ก็ตัดเนี่ย
แอบตัดกลัวแม่เห็นแล้วค่ะ <laughs> นั่นก็ตัดไปแล้ว
ตอนนี้พยายามหาเครื่องมือใหม่ๆที่เบาแรงและทันสมัยอยู่
อื
ครับ
ที่เป็นกรรไกรต่อด้ามยืดด้ามหรือเป็นเลื่อยอะไรเพราะว่าเท่าที่มีอยู่เวลาเนี้ยมันเครื่องมือยังโบราณ
ม ค่ะค่ะ
ครับ
มันใช้แค่เลื่อยกระตุกกระตุก
อ๋อ เรื่อยเรื่อย
ถ้าเครื่องมือดีขึ้นมันก็ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ทำงานไม่ขี้เกียจไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยสนุกด้วย
สนุกด้วยที่สำคัญต้องสนุกจานพ่อเป็นคนทำงานแล้วต้องสนุก
ต้องสนุก
ทำไมสนุกเดี๋ยวเดี๋ยวขี้เกียจแล้ว
อืมเนาะ
อาจารย์เรามาเดาว่าตัวนี้มีดอกไหม เนี่ยตัวนี้อาจารย์ว่ามีดอกไหม
น่าจะมีบ้างนะ
มีไหมครับอาจารย์
นั่นไง
มีครับ
อืม
โอ้โหมาเยอะเลยนะ
แล้วเล็กไหนต้องดูกิ่งเล็กก่อนอาจารย์
ใช่หนูก็มองไปกิ่งเล็กให้พอ <laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะกิ่งนั่นน่ะ
นี่ กิ่งนี่ไง
อาจารย์ตอนนี้มีศัตรูด้วยคนจันทร์เขาเรียกเพียกำมะหยี่
นั่นไงนั่นแหละพ่อ
กำมะหยี่เกาะตาดอก
ใช่ไหมอ่าเกาะตาดอกค่ะ
นั่นน่ะเอาโตกุไทยอ่อนล้างไปสองรอบแล้วเนี่ยพ่นไม่โดน
โน อืมนี่กระดอกก็กำลังมากำลังเป็น
ถือว่าพอนะเนี่ยอาจารย์
ผมก็ว่า
ก็ต้องการแค่หกเจ็ดแปดลูกเองอ่า
อ่า พอค่ะ
ถ้าไม่พอไว้เป็นกลุ่มถ้ากลัวหนอนถ้าเราทำงานพันนะเราเอาไม้คายกลูกแล้วเอาไม้แทรก
แทรกไว้ ค่ะ
ฝนตกมาไรฆ่าแมลงป้องกันผีเสื้อกลางคืนฝนตกมันวางไข่ผีเสื้อกลางคืนนะ
อืม วางไข่
คืนฝนตกเช้าพ่นเลยมันวางไข่
อ๋อโอ้พอแล้ว
มันวางไข่
โอ้เนาะเห็นเลยเนาะ
อ่าฝนตกมันวางไข่ผีเสื้อกลางคืนถ้าเห็นผีเสื้อกลางคืนแล้วก็เตรียมได้เลยนี่ซื้อดินใส่แปลงนี้พ่อหมดไปทั้งแมคโครทั้งค่าดินพ่อหมดไปสามหมื่น
แต่ถือว่าเยอะ
อันนี้พอซื้อหนาดินมาใส่ไม้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ ต้นหนึ่งต้นเนี่ยดำเล็ก
ครับ
แต่ที่นี้มันโกยไม่ได้หมดแมคโครมันก็เนี่ยมันก็เหลืออยู่ในร่องอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
อืมต้นนู้นจานจานลองดูว่าต้นนู้นผมเป็นไรน่ะ
ใส่เพิ่ม
ลองเป็นนักคีตะดูทีนี้
อันนี้เวลาพอดินมาใส่โคนเนี่ยมันไม่กลัวมันไปกบหลากไหมครับเนี่ยหรือว่าใส่
กบบางบาง แค่นี้เองบางไม่หนา
บางเลยใช่ไหม ครับ
ด้วงหนวดยาว
ดวงหนวดยาวเหรอคะอุ้ยจริงด้วยดู นี่หนูมองไม่เห็นนู่นนู่น
ด้วงหนวดยาว อ่า
ใช่ไหมคะลำต้น
ฮะทำลายหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้นฝนพ่อจะตัดตอนนี้ยังไม่อยากตัดถ้าตัดมันตากแดดมาก
อ่าเดี๋ยวมัน
ครับ
หลังกิ่งมันจะมา
ไหม้เนาะอ่า
หลังกิ่ง
แล้วตอนนี้ดวงยังมีอยู่ไหมเนี่ยหรือไปละ
ไปแล้วอาจารย์
ครับ
มันโดนเชลได้ไปตายหมด
มันโดนชิวไหน
แต่ฉีดไม่เป็นไม่ได้จะต้นตายด้วยนะร้อนนะ
อ่ามัน
ครับ
ร้อนนะ
ร้อนเนาะ
พอชี้ง่ายใช้ได้ถือว่าชิดขาดวงครับ
เจาะรูแล้วก็เอาเชลได้กรอกฉีด
ที่รู้ที่เจาะเนาะ
บางทีบางตัวไหนที่มันเก่งๆนะมันมุดเข้าเนื้อไม้เลยนะ
แม่มันแทบจะรอบต้นเลยเนาะรอบกิ่งเลยด้วยเพราะ แต่ว่าตุ่มตามาเลยนะคะ
เครียด
มันเครียดมันเครียดแล้วก็เลยออกดอกเลย
เนี่ยอาจารย์ถ้าหากว่า ถ้าถ้าใครกล้าควันต้น
อืม
ออกดอกได้นะ
ครับ
ทำให้เครียดเหมือนเงาะใช่ไหมพ่อ
ควันในระดับหนึ่งที่ว่าพอเห็นท่าว่ามีตุ่มตาปั๊บต้องรีบทำการประสาน
อ๋อ ประสานให้มันเชื่อมกันเนาะ
ให้มันเชื่อมกันออกซิน
ให้มันส่งเลย ฮอร์โมนจะได้ส่งให้มันเจริญต่อ
โดยธรรมชาติของดินทรายบ้านพอเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่ามันขาดแมกนีเซียมง่ายใบแบบเนี้ย พอเวลาแตกบอดแล้วอาจารย์มันเข้าเพสลาดนะ
อืม
มันจะไม่อยากแก่นั่นก็เหมือนกันนะ
ก็นั่นน่ะนะพอเนาะ
ไอ้พวกเนี้ยเขาได้แมกทางใบเขาก็เลยเข้มเร็วไอ้พวกนั้นไม่เข้ม
แมกนีเซียม ใบแก่ก็จะแสดงอาการเหลือง
เนี่ยอาจารย์ดอกลักษณะเนี้ยเพี้ยลงตาดอก เนี่ยกุดสั้นอย่างเงี้ย
เห็นเลยค่ะ
ดอกพิการเนี่ยกุดสั้น เพี้ยกำมะหยี่เพี้ยแป้ง
ไอ้ที่บอกขาวๆที่มันเกาะใช่ไหม
ตระกูลเดียวกับเพี้ยแป้งอ่ะ
ครับ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะยี่ต้นนู้นที่พ่อชี้ให้ดูอะ
กำมะหยี่
เดี๋ยวนะ
เนี่ยชาวสวนเมืองจันทร์หลายๆคนไม่รู้ไม่ให้ความ
นี่ไหมพ่อ นี่ไหม
ใช่ใช่ไม่ให้ความสำคัญเนี่ยแล้วตรงไหนทุเรียนนะพยาพยากรณ์อาจารย์ถ้ามันมีอาการจะมีดอกอะไอ้ตัวนี้จะเกิดเพราะว่าตรงตุ่มตาเนี่ยมันมีอาหาร
นี่นี่ อ่าค่ะค่ะ
อ่ามันมีอาหารมันจึงมันจึงเข้าไง
มีอาหาร ค่ะ
อ่า เนี่ยพอล้างไปสองรอบเลยยาแพงนะลิตรหนึ่งเจ็ดแปดร้อยนะอีกโตกุไทออนเนี่ย
เออ มันก็เลย ส่งผลต่อดอกอย่างนั้นเนาะเนาะ
กุด มันจะกุดสั้น
กุดสั้น
ครับ
เพี้ยกำมะหยี่พ่อว่า
เพียกำมะหยี่ บางคนก็เรียกสายไหม
ครับ
เนี่ยมันเป็นปุยเนี่ยคล้ายๆไหม
<laughs> เหมือนโรตีสายไหมนะนะ
เออเนี่ยมันเป็นปุยเนี่ยโดนเหนียวหนึบนะอาจารย์
อ๋อ
เหนียวหนึบเลยนะโดนเนี่ยเหนียวเนี่ยเราจับถ้าจับแล้วไม่เหนียวอ่ะอันนั้นตายแล้วอันนี้เหนียวเกิดใหม่
ในพ่อทีนี้ อ้าวเหนียวจริงด้วย
เหนียวเหนียวมือเหนียวมือ
เออเหนียวมือ
ถามว่าอย่างนี้พ่นไหม ไม่พ่นแล้ว
มันก็ไม่
ก็มันส่วนน้อยแล้ว
มัน
ถ้าก่อนหน้านี้อาจารย์ มีทั้งต้นเต็มไปหมดเลย พอต้องพ่นใช้ใช้หัวหงายอย่างนี้แล้วก็พ่นอย่างนี้เลยพ่นก็มือนะแอร์บัสก็ไม่เจาะมันไม่เจาะเกาะแอร์บัสไม่เจาะเกาะต้องใช้ปั๊มลากสาย
ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างนี้เลยหงายหัวอย่างนี้เลยเสยอย่างนี้เลย แล้วบวกด้วยเรียก paraffin oil เนาะ
อ่ะใช่ค่ะ
อ่า
พ่อต่อ
โอ้ยได้ค่าปุ๋ยค่ายานะอาจารย์นะปีเนี้ย ได้แล้ว เนี่ยพี่ทำมาเนี่ยถอนทุนได้แล้วปีเนี้ย
ค่ะ
ปีนี้ถอนทุนแล้วดูแลมาสามสี่ปีเนี่ยปีนี้พ่อว่าถอนทุนได้แล้วนะอ่าเนี่ยมีขนาดเนี้ยสามต้นมีสิบลูกอะไรเงี้ยได้
อืม ค่ะ
อ่าได้ทุนคืนแล้วค่ากิ่งค่าปุ๋ยค่าน้ำมันเดี๋ยวปีหน้าก็มีกำไรบ้าง
ลักษณะกิ่งแบบนี้มันเป็นยังไงพ่อ
มาจากสายพันธุ์ที่เอามาขยายพันธุ์
อ๋อ
การขยายพันธุ์อาจารย์
ค่ะ
มันจะได้โครงสร้างกิ่งที่แตกต่างออกไปคือสมมุติว่า คนทำกิ่งเขาไม่ได้เน้นไม่เลือกนะอย่างนี้เขาก็เอาไปเสียบ
อ๋อ
ไอ้อย่างตั้งเขาก็เอาไปเสียบ
ค่ะ
ไอ้อย่างห้อยลงเขาก็เอาไปเสียบเพราะฉะนั้นบางต้นจานจะเห็นไหมมันจะทำมุมสามสิบสี่สิบองศาถูกไหม
ค่ะค่ะ
แต่ต้นนี้ จะเป็นมุมฉาก
โอ้ใช่ส่วนใหญ่หรือไม่ก็ลงอย่างนี้เลย
เพราะฉะนั้นกิ่งอย่างเงี้ยออกดอกจะง่ายกิ่งที่ทำมุมฉากกับลำต้น
ค่ะ
แต่ตอนเราไปซื้อกิ่งจานมันดูไม่ออก
ใช่ค่ะ
ดูไม่ออก แล้วถ้าเป็นกระโดงแท้ๆจะแพงมากสมมติว่าตัวนี้ถ้าเป็นกิ่งธรรมดาก็คือหกสิบ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาคัดกระโดงแท้ๆขายอ่ะมันจะไปถึงเก้าสิบกระโดงแท้ๆมันมีข้อดีคือลูกมันสวยกิ่งมันจะเวียนแบบนี้จ้ะ
อื้อฮือ
กิ่งมันจะเวียนแบบมังคุด
มันได้เป็นทรง
มันมันได้
เวียนรอบต้นเลยเนาะ
ได้ศูนย์ถ่วง
ค่ะ
มันจะได้ศูนย์ถ่วง
อา
หากเป็นกิ่งข้างที่เป็นแบบเนี้ยมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้เยอะแบบนี้เยอะฉีกง่าย
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปตัดปลายทิ้งเพราะว่าไอ้พวกนี้เวลาแตกจิ๊บมันสูงอาจารย์เห็นไหมเนี่ยกิ่งพวกนี้โอกาสดอกจะได้ยากมันจะได้กิ่งอย่างนี้ง่าย
ไปเรื่อยๆ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้ากิ่งอย่างนี้ถ้าจะได้ดอกมันต้องไปได้ลำหนึ่งอันนี้เรียกลำสอง
ค่ะ
นู่นคือลำสามมันจะได้ลำสาม
นั่นก็ลำสามอา มันจะได้ลำที่แตกออกมาตรงง่ามแล้วเนาะพ่อเนาะ
อ่าตรงง่ายเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
แต่กิ่งกระโดงอ่ะสมมติว่าอายุสี่ปีไอ้พวกนี้เขาได้ดอก
ค่ะ
กระโดงต้องห้าปี
นานกว่านั้น
หนักกว่า
อืม
กระโดงหนัก
มันเป็นเพราะว่ากระโดงเนี่ยมันมีกิ่งเวียน ต้นเยอะ แล้วก็กิ่งก้านใบมันเยอะอย่างงี้เปล่า
พอว่าถ้าดูจากการมันตั้งลำตั้งยอดจ้าเพราะว่าจิ๊บมันสูง
ค่ะ อา ใช่ค่ะ เนาะมัน
จิ๊บมันจะสูง
พุ่งหานี่เลยเนาะ
สมัยผมทำสวนทุเรียนปีแรกๆอาจารย์
ค่ะ
ผมไม่มีเงินซื้อกิ่งทุเรียนผมตอนเองตอนเองใช้กิ่งอย่างนี้
ค่ะ ค่ะๆ
ออกดอกง่ายมาก
อืม อย่างนี้เขาเรียกกิ่งกิ่งข้างนะพ่อเนาะ
แต่ กิ่งข้าง
อา
แต่ข้อเสียโค่นง่ายมาก
อืม
ไม่มีหลัก
ใช่ มันไม่มีรากแข็ง
กิ่งตอนนะเนาะ
เนี่ยเห็นไหมมีด้านบวกมีด้านลบทุกเรื่อง <laughs> มันอยู่ที่ว่าเราได้มากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าได้ เนี่ยอาจารย์ดูเนี่ยพอบล็อกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
อ๋อ ใช่ค่ะใช่
หากไม่บล็อกตรงนี้มันต้องออกไปอีกเกือบเป็นเมตรอ่ะ
ๆๆ ใช่ อืม ตัดไปแล้ว อันนี้ก็แตกมาใหม่
มันก็จะแผ่ไม่ตั้ง
มันก็ ก็ถือว่าชะลอการขยายขนาดทรงพุ่ม
อันเนี้ยอันเนี้ยตัดเยอะเลยเนี่ยอันนั้นก็ตัดแล้วนะแต่แตกอีกเนี่ย
ค่ะ
ตัดอีก ออฟไซด์อ่ะเขาเรียกกิ่งออฟไซด์
อื ม Offside
นี่พ่อก็ทำเองกับลูกน้องพ่อเนี่ย ใช้บุ้งกีช่วยบางใช้จอบแผ่บ้างทำอยู่สามวันนะเนี่ยขนาดนี้กับลูกน้องผู้หญิงผู้หญิงเนี่ย เหนื่อยซะ
ต้องลงมือทำเองเลยใช่ไหม
ลงมือเอง
บางอย่างมันต้องทำ
ทำเองต้องลุยอาจารย์ มันเป็นอาชีพที่สำอางไม่ได้อะถ้ารักที่จะเป็นชาวสวนนี่นะอาจารย์มันสำอางไม่ได้อะ
ค่ะ
อาชีพนี้สำอางไม่ได้ เราหวังพึ่งลูกน้องอย่างเดียว ถ้าวันหนึ่งวันใดลูกน้องเขาลากลับลาออกพูดไม่เข้าหูก็หน่อยเดียวเขาลาออกก็ทำไงอะ ทำเองไม่ได้อะ
เออ เราเนาะ
เขาลาออกขึ้นมาเขาหนีออกขึ้นมา
ค่ะ
เพราะนั้นชาวสวนเองจะต้องรู้หมดทุกขั้นตอน ต้องทำได้
ต้องทำได้ไม่ถ้าทำไม่เองไม่ได้ถ้าทำไม่เป็นนะสั่งงานไม่ถูกนะ
เยอะเลยต้นนี้
ตัวนี้เป็นไงบ้างดอกเป็นไงบ้างอาจารย์ตัวนี้
โอ้ตัวนี้
เหมือนกันเลยพ่อนี่คือ
ตัวนี้สุดยอดเลยเนี่ย
ฝั่งนี้ก็ใบก็จะไม่ค่อยเขียว ฝั่งนี้ใบก็จะดีกว่า
มันเหมือนคนย้อมผมทำโกรกผมดำโกรกผมขาวนะ
ไลท์พ่อไฮไลท์สีผม <laughs> นี่ก็ออกดอกฝั่งนี้แบบนี้ก็โอ้เหลือเฟือ
เป็นไงอาจารย์ ปริมาณการออกดอก
เนี่ยอาจารย์ผลพวงจากอากาศหนาวนี่นี่
ไหนครับพ่อ
นี่
อ๋อค่ะ
นี่ ผลพวงจากอากาศหนาว
เนาะมันก็เหลืองเหลืองร่วงค่ะเสียใบ
เสียใบ เสียใบอ่า เสียใบ
แล้วพอต้องจัดการให้น้ำเยอะกว่าเดิมอยู่ไหมเพราะอากาศหนาว
ก็เนี้ยที่ผ่านมาให้ทุกวันเลยให้ทุกวันมาสี่ห้างวด
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มเวลาตอนนี้กลับมาเป็นวันเว้นวันแต่เพิ่มเวลา
ครับ
ตอนนั้นให้ทุกวัน
ให้ทุกวันตื่นมาตีสามตีสี่ตีเครื่องตีสามตีสี่ตีเครื่องทุกวันเลยไม่มีใครติดกันหรอก
ค่ะค่ะ
<laughs> เขาหนาวกัน
มีพอติดคนเดียว
ติดคนเดียวขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปใส่เสื้อสามตัวสี่ตัว
ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะกิ่งฝั่งนี้ออกเยอะเลย เห็นไหมพ่อ
อ่า
อืม
เพียงพออาจารย์หนานี้เพียงพอถ้าเป็นคน
อืมเพียงพอ
แบบแบบที่เราเอาเขามานินทาเนี่ยเขาก็ไม่พอใจ เขาก็ว่ามันออกไม่สม่ำเสมอ
แต่ในมุมของพอจากประสบการณ์นี่พอพอใจละ
มาก มาก
เหลือเฟือเนาะ
เหลือเฟือ เนี่ยกิ่งนั้นอ่ะอาจารย์พอกากไว้สี่ลูกห้าลูกเลยนะ
อ่าค่ะ
อ้าวก็กิ่งตายอ้าวตายก็ตายไปสิ
อ่ามีกิ่งเยอะ
ตายก็ตายไปไม่ได้กระเทือนอะไรนี่ อ่าแต่ทั้งต้นมันเลี้ยงลูกแค่สิบกว่าลูกเนี่ย
ครับ
มันมันก็ไม่มีปัญหาและทุเรียนรุ่นนี้อาจารย์โทรมยาก
ครับ
อืม
ทำไมถึงโทรมยาก มันโตฝน
โตผลค่ะ
นี่เดือนนี่นี่นี่จะเข้าเดือนกุมภาแล้ว
ครับ
อ่า
แล้วทุเรียนนับตั้งแต่นี่ทุเรียนนี่นับตั้งแต่ระยะดอกจนกระทั่งถึงวันเก็บเกี่ยวอาจารย์ต้องใช้เวลาห้าเดือนนะ
อืมจ้ะ
ตั้งแต่อายุดอกจนกระทั่งวันวันเก็บเกี่ยวห้าเดือนห้าเดือนก็ไปตัดเอาราวๆเดือนกรกฎานะ
อ๋อก็เจอฝน
เจอฝนพอเข้าพฤษภาก็มีฝนแล้วก็โตฝน
ค่ะ อ่า ค่ะ
เพราะนั้นต้นโสมจะน้อยกว่าทุเรียนรุ่นที่กำลังติดผล
อืมรุ่นสัก ออกสักประมาณ มีนาเมษานี่เนาะ
เนี้ยต้นอ่านหน่อยต้นจะอ่านหน่อย
อ่าต้นก็จะ ใช้กำลังต้นเยอะ
เขาเจริญเติบโตกินอาหารเยอะในสภาวะอากาศที่มัน
ค่ะ มันร้อนมันแล้งอ่ะ
มันร้อนมันมันมันรุนแรง
ค่ะ อ่ามันค่ะอากาศแห้งอ่ะช่วงมีนากุมภามีนาค่ะ
แต่อันนี้เขาโตฝน เพราะเขาเขาถึงเขาจะขาบเกี่ยวหน้าแล้งแต่เขาเป็นระยะดอกเขาตั้งสองเดือนแล้วเป็นระยะผลอ่อนก็อีกราวๆสองเดือน เท่ากับไปสี่เดือนนี่เขายังเป็นละอ่อนอยู่
ค่ะ
เออเขายังเป็นละอ่อนอยู่ความโทรมก็จะน้อยกว่ารุ่นที่กำลังติดผล
อืม ค่ะ
อ่า
มันเหมือนกับทุเรียนทางใต้ไหมพ่อ
อ่าเนี่ยคล้ายๆทุเรียนใต้ทุเรียนใต้ฝนทั้งปี
เออ อืมค่ะ
แดดไม่ค่อยมี
ค่ะ วันนั้นต้นไม่ค่อยโทรมเนาะ
ต้นไม่เคยโทรม
มันก็ยังพอไหวนะมันก็ได้ยางเสียยางมันมีอะไรดีหมดอะ
พอฝนเยอะกำมะถันก็ไม่เคยจะมี
ค่ะ
อ่า
อืม
โพแทสเซียมก็น้อย
ค่ะ
อาจารย์เห็นไหมเนี่ยในโคนเนี่ย ทำไมพอถึงกบนูนนูนสูงสูงเนี่ยไก่โคนเนี่ยหนานะเกือบเป็นคืบนะ
หมายถึงจากดินเดิมขึ้นมาใช่ไหมพ่อ
ไม่กลัวไม่กลัวขาดอากาศใช่ไหมไม่กลัวเพราะ
มัน
ตรงนั้นหนานิดเดียวแต่ตรงนี้บางเดี๋ยวมันก็มาแล้วดินอย่างนี้เป็นดินมีรูพรุนมันมีก้อนกรวด
ใช่ค่ะ
มีค้ำยันมีโพรง
ลงได้
อ่า แล้วในโคนตอนที่พ่อใส่พ่อไม่ได้ขาดใบไง ใบก็เหมือนกับเป็นชั้นอากาศเข้าได้
อ่า
โปร่งที่ใส่ให้หนูเนี่ย มีหลายหลายสวนที่เขาพอไปเอาประสบการณ์มาว่าเขาใส่ตรงโคนนูนเนี่ยสุดท้ายนะภายในสองปีสามปีสี่ปีห้าปีนะยาวๆนะเกิดราก พอเกิดรากปั๊บการโค่นล้มจะยาก
อืม
มันจะเกิดรากเป็นฟ่อนๆเลย
ค่ะค่ะ
เหมือนข้าวโพดเลย
อ่ะใช่ใช่พ่อที่มันรากอยู่ตรงโคนต้นเนาะ
อ่า ใช่แล้วแล้วมันจะทำให้การโค่นล้มแข็งแรงขึ้น
อือฮึ เขาใช้วิธีการสุมโคนเวลาปลูกข้าวโพด
สมโคน
ค่ะ
พวกพวกหมากพวกไผ่มะพร้าว
อ่าอ่าใช่ค่ะใช่
ทุเรียนก็เกิดได้อย่างนั้นเหมือนกัน
อ่า มันก็ไปสร้างรากนะตรงนั้นได้
เป็นขยุ่มเลย
ค่ะ อืม
ทำให้เวลาพายุเข้า ต้นเราก็จะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
อ๋อนี่พอไปสังเกตจากสวนอื่นมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไปหลอกเขามาเหมือนกัน
ไปหลอกเข้ามา
ไปฟังเขามาไปไปไปฟังรุ่นพี่ๆเขาเขาเขาที่เขาทำมาก่อนเหมือนกันไปเก็บประโยชน์มา
อ่า
เดี๋ยวปีหน้าหลังจากหมดลูกกิ่งโคนต้นจะสูงกว่านี้
แกงยกนะแกง
ให้แสงให้อากาศให้โคนแห้งกว่านี้
โหนี่พอวางแผนไว้หมดเลยเนี่ยเหรอ หมายถึงว่าจากประสบการณ์พอพอเตรียม
เนี่ยเปียงปีนี้พอไปช่วยผสมดอกเนี่ยต้นเล็กๆที่สวนใหม่ ปัญหาก็คือมันเมื่อยหลัง
ครับ
แล้วทุกกิ่งต่ำๆหากติดลูกมาได้นะอาจารย์ไฟท็อปลงง่ายที่สุด เน่า
อืม
เน่าจากท็อปไฟท็อปทอร่า
ค่ะ
เพราะเวลาฝนตกเนี่ย ไอ น้ำไอดินเนี่ยมันก็จะกระสานขึ้นแล้วทำให้ผลเน่าง่าย
อืม
มีรายละเอียดเยอะเนาะ จากการสังเกตจากประสบการณ์ของพอเลยเนาะ
ถ้ามือใหม่ๆเขาฟังเขาจะเกิดความรู้สึกว่า งานมันเยอะไหม
แต่ผมว่าถ้าเกิดคนทำยังมีความสุขแล้วทำยังประณีตอย่างที่พอทำนะ ยังตอนนี้พอบอกสี่ห้าร้อยต้นพอทำเองได้หมด มือใหม่ๆที่ก็ทำร้อยสองร้อยต้นผมว่าก็ทำได้เหมือนกัน
หญิง เป็นระบบตัดแต่งกิ่งเนี่ยพ่อทำคนเดียวเลยนะเพราะว่าจ้างใครมาไม่มีทาง เทรนยังไงก็ไม่มีทางทำได้
ครับ
กิ่งที่น่าตัดไม่ตัดกิ่งที่ไม่น่าตัดก็ตัด